สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้เราจะไปคุยเรื่องของทิตาธรและทิตาวีอักษรศรีครับสองแนวรับฝาแฝดดีกรีทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ที่ล่าสุดตกเป็นข่าวว่าทั้งคู่ได้ย้ายออกจากโปลิศเทโรเป็นที่เรียบร้อย และเตรียมไปอยู่กับทีมยักษ์ใหญ่ทีมหนึ่งในศึกฟุตบอลไทยลีกแต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นทีมไหนนะครับคือข่าวนี้มาตั้งแต่ช่วงบ่ายและเป็นทางคุณธัญญะวงศ์นาคผู้จัดการทีมเทโรครับเขาได้ออกมาโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่ายอมเจ็บเพื่อไปต่อซึ่งแฟนบอลก็มาถามว่าเรื่องของการขายนักเตะหรือเรื่องอะไรซึ่งก็ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดออกมา แต่ในช่วง ห้าถึงหก โมงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวลือตามเพจต่างๆและค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้มากๆนะครับโดยเขาตีข่าวว่าทิตาธรและทิตาวีอักษรศรีได้ย้ายออกจากโปลิศเทโรเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องจริงมากๆในวันนี้ผมจะมาลองวิเคราะห์กันว่าทีมไหนมั่งที่เป็นทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลไทยลีกมีโอกาสได้ตัวทิตาธรและทิตาวีไปร่วมทัพนะครับ ทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลไทยลีกตอนนี้อ่ะก็มีอย่างทางฝั่งแบงคอกบุรีรัมย์ บี จี สิงห์เชียงราย เอส จี เมืองทองและก็ราชบุรีนะครับไปเริ่มทีมแรกที่ตกเป็นข่าวก่อนก็คือ เอส จี เมืองทองที่แฟนบอลเอามาโยงเพราะว่าเมืองทองกับเทโรเนี่ย เขาบอกว่ามีสายสัมพันธ์อันดีต่อกันเมืองทองเคยไปเอานักเตะของเทโรมาเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นชนาธิปไม่ว่าจะเป็นอดิศรพรหมรักษ์ธนบูรณ์เกษารัตน์และเคยยังเอาโค้ชอย่างโค้ชอั๋นไปช่วยเทโรด้วยในช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็มีความสนิทสนมกับคุณไบอันมาค่าที่เป็นประธานสโมสรของเทโรแต่ทว่าในยุคนี้กับยุคก่อนไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าในยุคนี้เทโรเนี่ยคุณไบอันมาค่าเขาไม่ได้สามารถตัดสินใจเรื่องนี้คนเดียวได้เพราะเขามีฝั่งตำรวจที่มาช่วยเลยที่ใช้ชื่อโปลิศเทโรไงเพราะฉะนั้น เรื่องของการซื้อขายเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากในช่วงนี้นะครับและอย่างเมืองทองเนี่ยพูดตามตรงถามว่ามีโอกาสไหมก็มีแต่อย่าลืมว่าในตำแหน่งแบ็กซ้ายและแบ็กขวาของเมืองทองเนี่ยเขามีดาวรุ่งที่กำลังได้รับโอกาสอยู่แล้วแล้วก็พร้อมที่จะลงเล่นอยู่แล้วอ่ะอย่างแบ็กซ้ายก็มีวัฒนากรสวัสดิ์ละครแบ็กขวาก็มีเพชรรัตน์โชติปละและยังมีพวกไดสุเกะซาโตะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนนะครับเซนเตอร์ก็มีสลิงคานบาลีนี่ชาติชายและผมไม่เคยได้ยินว่าเมืองทองสนใจในตัวของทิตาธรและทิตาวีนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเมืองทองน่าจะมีโอกาสยาก ไปต่อที่แบงคอกแบงคอกเนี่ยก็เป็นทีมยักษ์ใหญ่แต่อย่าลืมว่าตำแหน่ง เขามีหมดแล้วนะครับแบ็กซ้ายนี่พีรพัฒน์โนชัยยาทีมชาติไทยนะครับ มีวันชัยอีกส่วนแบ็กขวาทิสตองโดพุทธินันท์วรรณศรีเซนเตอร์ทีมชาติหมดมิก้าชูนนศรีมานูเอลทอมยังมีเอเวอร์ตันอีกเพราะฉะนั้นค่อนข้างยากนะครับที่จะไปแบงคอกก็ไม่น่าใช่ราชบุรีก็ไม่ใช่ ราชบุรีนี่เสี่ยฟุกก็เผยผ่านพี่บูเป้เขาบอกว่าไม่ใช่ ขณะที่ บี จี ถามว่าพร้อมทุ่มไหมก็พร้อมทุ่มแต่ผมมองว่าเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเอาทิตาธรทิตาวีในตอนนี้นะครับเพราะว่า บี จี เพิ่งได้ตูเนสไปและอีกอย่างตำแหน่งแบ็คขวาหรือแบ็คซ้ายเขาก็ลงตัวอยู่แล้วนะครับทั้งสันติภาพจันง่อมต่างๆและผมมองว่า บี จี เขาไม่ได้ห่วงเรื่องเกมรับอ่ะเขาสนใจในตำแหน่งเกมลุกมากกว่าตอนนี้เพราะฉะนั้นก็น่าจะตัดไปได้เชียงรายอ่ะเชียงรายนี่คือไม่มีนโยบายเสริมทัพนักเตะไทยในตอนนี้นะครับเพราะว่าเขาเพิ่งต่อสัญญานักเตะของเขาซึ่งนักเตะไทยของเขาก็เป็นดีกรีทีมชาติไทยหมดเพราะฉะนั้นเชียงรายก็ไม่น่าใช่ก็เหลืออีกหนึ่งทีมก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ผมมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดด้วยสายสัมพันธ์ของบุรีรัมย์กับเทโรที่ช่วงหลังก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับเทโรก็เคยไปอุ่นเครื่องกับบุรีรัมย์ โค้ชอ้นก็เคยเป็นอดีตนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วถ้าพูดถึงตำแหน่งเกมรับ ถามว่าทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลไทยลีกทีมไหนที่น่าจะเสริมทิตาธรทิตาวีอักษรศรีบุรีรัมย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้เขาปรับมาเล่นในตำแหน่งหลังสี่ใช่ไหมแบ็กซ้ายเป็นสัสลักษณ์หรือกรกฎแบ็กขวาเป็นนฤบดินทร์เซนเตอร์นี่อ่ะตอนนั้นตูเนสอยู่ก็ยิงคู่กับพวกพรรษาหรือชิติพัฒน์แทนกลางแต่อย่าลืมนะครับแบ็กซ้ายของบุรีรัมย์ไม่ใช่แบ็กซ้ายอาชีพสัสลักษณ์ไหประโคนไม่ใช่แบ็กซ้ายอาชีพเล่นวิงแบ็กได้แต่เล่นแบ็กยังไม่ดีเท่าไหร่ส่วนกรกฎอายุค่อนข้างเยอะแล้วและถ้าได้ทิตาธรมาเนี่ยโอ้โหสมบูรณ์แบบครับเกมลุกเกมรับทางฝั่งซ้ายผมว่า work มากๆกับการที่ทิตาธรไปยืนเป็นแบ็กซ้ายที่บุรีรัมย์น่าสนใจใช่ไหมส่วนตำแหน่งเซนเตอร์อะพรรษาเหมวิบูลย์อายุค่อนข้างเยอะช่วงหลังเจ็บบ่อยชิติพัฒน์แทนกลางก็ขึ้นมาแต่ก็ขึ้นมาแต่ก็ยังมี partner ซึ่ง ถ้าเกิดหลุดจากสองคนนี้ไปก็ไม่มีชื่อคนไหนที่จะพอจะขึ้นมาทดแทนได้เพราะฉะนั้นทิตาวีอักษรศรีก็น่าจะมาเติมในตำแหน่งจุดนี้ได้แบบค่อนข้างลงตัวนะครับอีกอย่างในวันไหนที่นฤบดินทร์เจ็บขยับไปยืนเป็นแบ็คขวาได้เพราะฉะนั้นผมมองว่า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่มีโอกาสได้ตัวทิตาธรและทิตาวีอักษรศรีมากที่สุดแล้วกันในมุมมองของผมนะครับมุมมองแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรแต่ผมคิดว่าบุรีรัมย์มีโอกาสได้มากที่สุดและอย่างเพจของ อาที่อย่างตูดูบอลไทยที่ผมจัดรายการกับพี่เต้อะไรต่างๆก็ลงแล้วว่ามีสิทธิ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงและถ้าเกิดว่าทิตาธรและทิตาวีอักษรศรีย้ายไปตอนนี้ผมคิดว่าเขาได้โอกาสลงเล่นและอย่าง เขาเหมาะกับสไตล์บุรีรัมย์ตรงที่วิ่งไม่หมดและอย่างรูปร่างนักเตะแบบนี้บุรีรัมย์ต้องการนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสเป็นไปได้สูงและเขาคาดว่าดีลนี้เนี่ยน่าจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้เลยสำหรับทิตาวีกับทิตาธรอักษรศรีกับการย้ายไปเล่นทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกทีมหนึ่งแต่ผมยังไม่ได้บอกนะว่าเป็นทีมไหนแล้วกันเพราะผมก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับแต่มีข่าวลือว่า ถ้าเกิดดูจากทีมยักษ์ใหญ่ก็เป็นบุรีรัมย์ที่มีโอกาสได้มากที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกครับการซื้อขายจะสำเร็จก็คือการชูเสื้ออย่างเป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอ Official จากทางสโมสรและต้องรอทั้งทิตาธรทิตาวีชูเสื้อนะครับแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรกับดีลนี้คอมเมนต์เข้ามาคุยกับผมต้องพานุวัฒน์กันหน่อยและอย่าลืมกด Subscribe ในช่องต้องซุยกันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ